เราทำแบรนด์สินค้ามีคนอื่นลอกแบรนด์เราทำคล้ายๆแบรนด์เราฟ้องได้ไหมหรือเราทำแบรนด์ของเรามาตั้งหลายปีไม่เคยจดทรัพย์สินทางปัญญาวันหนึ่งมีคนมาจดตัดหน้าเราแล้วมาฟ้องเราว่าเราไปลอกเขาแบบนี้เกิดขึ้นได้ไหมเรื่องพวกนี้คือเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาที่คนไทยหลายคนมองข้ามนะครับและผมจะบอกว่ากฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาศักดิ์สิทธิ์กว่าที่คุณคิดและหลายครั้งมันปกป้องผู้ประกอบการอย่างเราได้เป็นอย่างดีเหมือนอย่างเช่นกรณีล่าสุดครับที่ชานมเสือพ่นไฟพอประสบความสำเร็จขึ้นมาก็มีสัตว์ต่างๆพ่นไฟเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหมีพ่นไฟหรือสัตว์อื่นๆนะครับก็ปรากฏว่าล่าสุดเสือพ่นไฟก็ฟ้องหมีพ่นไฟว่าเนี่ยลอกหมีพ่นไฟก็บอกว่าผมไม่ได้ลอกผมแค่ทำเหมือนเฉยๆไหนหมีกับเสือต่างกันตรงไหนและสุดท้ายเคสนี้ชนะนะครับเสือพ่นไฟชนะคดีและได้รับค่าปรับจำนวนสิบล้านบาทแต่ถ้าคุณคือคนที่ทำแบรนด์คุณคือคนที่ทำบริษัทแล้วไม่ได้เข้าใจเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาไม่ได้ดำเนินการได้รอบคอบเหมือนอย่างเสือพ่นไฟคุณอาจจะกลายเป็นเหยื่อแทนที่คุณจะกลายเป็นผู้ชนะได้เรื่องราวเป็นยังไงบ้างวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งนักศึกษาก็จะเอาความรู้แล้วก็จำไปแค่เข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่ผมเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของคนที่ผ่านสมรภูมิธุรกิจมาจริงๆเนี่ยมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นเยอะนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเรื่องพวกนี้ควรจะเอามาเล่าสู่กันฟังคุณที่กำลังฟังอยู่ก็จะได้เอาไปปรับประยุกต์ใช้กับธุรกิจคุณได้ฉะนั้นวันนี้ครับก่อนไปฟังอย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับเล่าเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานิดหนึ่งนะครับปกติแล้วทุกประเทศก็จะมีหน่วยงานที่มาดูแลในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเช่นในประเทศไทยเองก็มีหน่วยงานที่ชื่อว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาและคุณเชื่อไหมครับว่าหน่วยงานนี้เอาจริงกว่าที่พวกเราคิดนะครับหลายคนออกมาร้องโวยวายว่าโอ๊ยฉันเนี่ยโดนคนนั้นลอกไปคนนี้ทำเหมือนกันแต่ว่าเขากลับขายดีกว่าอีกแบบนี้ก็เคยเห็นใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เราเห็นกันในเมืองไทยก็คือหลายครั้งเรื่องพวกนี้มันกลับเงียบไปครับหรือว่าทำอะไรไม่ได้จริงๆแล้วผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเพราะว่าคุณเลือกที่จะไม่ทำอะไรต่างหากจริงๆแล้วถ้าคุณดันเรื่องนี้ไปจนสุดนะครับคุณเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีเรื่องพวกนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นและคุณอาจจะได้ค่าเสียหายมามากกว่าที่คุณคิดก็ได้เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาครับเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงมันก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับแบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าลิขสิทธิ์อันนี้อาจจะเคยได้ยินนะฮะลิขสิทธิ์ก็อย่างเช่นผมเป็นศิลปินผมวาดรูปผมร้องเพลงผมแต่งเพลงผมแต่งดนตรีขึ้นมาลิขสิทธิ์แบบนี้ครับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาบอกว่าผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทันทีเมื่อผมผลิตผลงานเสร็จและเผยแพร่สู่สาธารณะหมายความว่าอะไรครับสมมุติผมเนี่ยเขียนบทความขึ้นมาด้วยความตั้งใจนะครับผมโพสต์ลงใน Facebook หรือผมปริ้นมาแปะหน้าบ้านผมก็ได้ถ้าสมมติวันใดวันหนึ่งมีคนที่เขียนเหมือนกันนะครับหรือเอาไปเผยแพร่ที่อื่นแล้วผมก็ไปฟ้องแล้วเขาบอกว่าไหนมีจดลิขสิทธิ์ไว้ไหมคำตอบคือไม่ต้องนะครับผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ตั้งแต่วันแรกที่ผมเผยแพร่สู่สาธารณะแม้กระทั่งที่ผมติดหน้าบ้านผมก็ถือเป็นการเผยแพร่สู่สาธารณะนะครับดังนั้นตามหลักแล้วผมฟ้องได้ทันทีหลายคนบอกว่าเอ้ยมันจะฟ้องได้จริงๆเหรอถ้าสมมุติเขาก๊อปปี้ไป เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะเขาเปลี่ยนไปเปอร์เซ็นต์หนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่ผลงานต้นฉบับเวลาเรื่องนี้ขึ้นไปถึงโรงถึงศาลนะครับศาลก็จะใช้ดุลพินิจครับเพื่อวิเคราะห์แล้วก็ประเมินว่าผลงานที่เราบอกว่าเขามาก๊อปเราเนี่ยมันดูแล้วมันก๊อปจริงๆไหมซึ่งเอาจริงๆนะครับจากประสบการณ์ของผมศาลท่านก็มีความเที่ยงตรงแล้วก็เป็นธรรมคือถ้าดูแล้วเนี่ยเห็นมันก็เห็นกันอยู่ชัดๆว่านี่ลอกมาจงใจลอกชัดๆเนี่ยแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะชนะนะครับทีนี้เมื่อกี้คือเรื่องลิขสิทธิ์ครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญและเรื่องที่คนทำแบรนด์เนี่ยมักจะมองข้ามไปจริงๆนั่นก็คือเรื่องของ trademark หรือเครื่องหมายการค้าครับเรื่องนี้เองเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วมันง่ายกว่าเรื่องของลิขสิทธิ์อีกเพราะเรามีเอกสารยืนยันนะครับว่าเราเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของเครื่องหมายการค้าหรือที่เราเรียกว่า trademark นี้จริงๆเช่นสมมติผมคิดโลโก้ขึ้นมาได้เสร็จผมภูมิใจกับมันมากโอ้ดีเลยผมเผยแพร่สู่สาธารณะแบบนี้ไม่นับเป็นลิขสิทธิ์นะครับไม่นับเป็นการจดทรัพย์สินทางปัญญาของเครื่องหมายการค้าด้วยผมต้องเอาไปยื่นจดเครื่องหมายการค้าครับซึ่งมันก็เสียเงินไม่กี่บาทครับทุกคนวินาทีที่ผมเอาไปยื่นจดแล้วเนี่ยสมมติผมไปจดในวันที่สิบมกราคมผมจะได้ใบยืนยันมาครับว่านี่ผมมาขอยื่นจดแล้วนะในวันที่สิบมกราคมกรมทรัพย์สินทางปัญญาอาจจะบอกว่าเขาต้องขอเวลาเช็คว่าเครื่องหมายการค้านี้มันเคยถูกจดโดยคนอื่นมาก่อนไหมหรือมันใช้ได้จริงๆไหมสมมติเขาใช้เวลาเช็คนานมากนะครับหนึ่งปีผมบอกว่าโอ้ยแล้วระหว่างนั้นถ้ามีคนมาทำลอกผมเป็นยังไงคำตอบคือไม่ต้องห่วงครับถ้าทันทีที่เขาพิสูจน์ได้ว่าเครื่องหมายการค้านี้อนุมัติให้จดเขาจะย้อนหลังกลับมาคุ้มครองคุณตั้งแต่ในใบนี้ครับก็คือวันที่คุณจดไปนั่นแหละซึ่งเรื่องนี้เองนะครับเป็นเรื่องที่คนทำแบรนด์หลายคนมองข้ามครับไม่จดเครื่องหมายการค้าครับผมเตือนเลยนะครับสมมติผมมีแบรนด์หนึ่งนะครับชื่อเครื่องสำอางกอไก่ขายดิบขายดีนะครับสมมติวันหนึ่งมีคนเห็นเฮ้ยไอ้นี่ยังไม่จดเครื่องหมายการค้าเว้ยเขาไปชิงจดเครื่องหมายการค้ากอไก่ถ้าเขาจดผ่านนะครับเขาฟ้องเราได้ว่าเราเนี่ยใช้เครื่องหมายการค้าที่เขาเป็นเจ้าของเห็นไหมครับอันตรายมากนะครับถ้าเราไม่จดแต่ถ้าสมมติเราจดครับคิดแบรนด์เสร็จอาจจะออกสินค้าแล้วผมเลือกที่จะจดนะครับพอจดไปเสร็จแล้วเนี่ยแล้วมีคนลอกผมนะครับไปใช้รูปแบบที่มันใกล้เคียงเหมือนอย่างเช่นกรณีที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับก็คือชานมเสือพ่นไฟเราก็เห็นโอ้ยมีชานมสัตว์พ่นไฟออกมาเต็มไปหมดเลยอย่างเช่นที่ดังๆขึ้นมาก็จะเป็นหมีพ่นไฟครับจนทำให้หลายคนก็นึกว่าเป็นเจ้าของเดียวกันเรื่องนี้นะครับเสือพ่นไฟก็ไม่ยอมครับเพราะว่าจดเครื่องหมายการค้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยื่นต่อศาลครับศาลก็พิจารณาว่าโอ้ยื่นมาแล้วจริงๆนะวันที่เขายื่นเนี่ยตอนนั้นหมีพ่นไฟยังไม่เกิดเลยทีนี้ศาลก็พิจารณาครับเสือกับหมีไม่ใช่สัตว์เดียวกันตามหลักไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอศาลพิจารณาแล้วศาลก็บอกว่าดูแล้วรูปทรงทั้งในเรื่องของการเสิร์ฟที่เสิร์ฟออกมาจากปากของเสือหรือปากของหมีเรื่องของสีเรื่องของต่างๆนานามันดูจงใจลอกมากๆเลยศาลสรุปว่าหมีลอกเสือครับและศาลก็สั่งให้ชดใช้สิบล้านบาทพร้อมกับดอกเบี้ยนี่จึงเป็นกรณีศึกษาที่ผมคิดว่าผู้ประกอบการทุกคนควรจะรู้ไว้นะครับและถ้าคุณฟังคลิปวิดีโอมาถึงตอนนี้คุณก็บอกว่าคุณกำลังจะทำแบรนด์ควรจะเสียเงินไปจดเครื่องหมายการค้าเลยไหมสำหรับผมมันควรทำครับหรือถ้าสมมติคุณบอกว่าไม่อยากเปลืองเงินจริงๆก็ก่อนวันที่คุณจะสั่งผลิตนะคือคุณสั่งผลิตอะไรพวกนี้มันอาจจะหมดเงินเป็นหลักหมื่นหลักแสนอยู่แล้วสมมติสั่งเครื่องสำอางผลิตมาหมื่นชิ้นแสนชิ้นถ้าจะมีเงินผลิตขนาดนั้นนะครับก็จดเครื่องหมายการค้าไปหน่อยนะไม่กี่บาทเองก็ควรจะไปรีบจดนะครับเพราะว่าเคสของต่างประเทศครับมันมีอะไรที่ เรารู้สึก Amazing กว่านี้เยอะครับ เช่นเราอยากผลิตเครื่องสำอาง เราจ้างโรงงานไปเสร็จ คนของโรงงานแอบเห็นครับ แอบไปจดเครื่องหมายการค้าดักคุณไว้ พอคุณผลิตมาเสร็จ หนึ่งล้านชิ้น เขาบอกว่าเอ้าติดเครื่องหมายการค้าคุณใช้ไม่ได้ หนึ่งล้านชิ้นนี้ต้องทิ้งนะครับ หรือคุณจะมาซื้อเครื่องหมายการค้าต่อจากผมไหมล่ะ เป็นไงครับที่นู่นหัวหมอกันขนาดนี้นะครับ และผมคิดว่านี่คือสิ่งที่คุณก็ควรที่จะพึงระลึกไว้ว่านี่คือสิ่งสำคัญที่คุณต้องระวังครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของทรัพย์สินทางปัญญาที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยให้ทุกคนที่กำลังฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่ได้ความรู้มาไม่มากก็น้อยนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ และอย่าลืมขอร้องฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยครับ เพราะจากประสบการณ์การทำงานของผมมา ผมเห็นคนที่พลาดเรื่องนี้มามากเหลือเกินครับ ก็หวังว่าคุณและคนรอบตัวของคุณจะไม่พลาดกับเรื่องพวกนี้นะครับ และเหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากจะจอยนะครับ อยากจะเข้าร่วมกลุ่มห้องเรียนวงในที่ผมเนี่ยไปโรงเรียนคลาสจากมหาวิทยาลัย Harvard Business School เนี่ยเอามาสรุปให้เพื่อนๆฟังในกลุ่มวงในนะครับ วันนี้เรียนอะไรมาก็เอามาสรุปให้เพื่อนๆฟัง ก็มีเคสกรณีศึกษาเยอะเลยนะครับ เช่น CEO ของ Adidas ที่มาแชร์เคส มี CEO ของบริษัทโทรศัพท์ที่เติบโตเร็วมากๆในอินเดียมาแชร์ว่าเขาบริหารกลยุทธ์ยังไง ถึงโตได้จากร้านเล็กๆกลายเป็นร้านระดับประเทศได้ พวกนี้ก็ผมเอามาสรุปให้ในห้องวงในทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าใครสนใจก็จอยกันได้ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วก็คอมเมนต์ครับ และครั้งหน้าอยากให้ผมมาเล่าเรื่องอะไร อยากให้มาแชร์อะไรให้ฟัง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับหนังสือที่ผมและเพื่อนๆอาจารย์หลายคนเนี่ยช่วยกันเขียนกำลังวางขายแล้วนะครับคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้ก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจหรือผู้บริหารธุรกิจขนาดใหญ่เล็กหรือว่ากลางนะครับทุกธุรกิจจำเป็นต้องมีแผนหรือว่ามีกลยุทธ์ถ้าคุณทำธุรกิจแบบไม่ได้วางแผนไม่ได้ใช้กลยุทธ์แปลว่าคุณกำลังปล่อยให้ธุรกิจรันไปอย่างตามมีตามเกิดครับแล้วกลยุทธ์ที่ว่ามันมีอะไรบ้างหนังสือเล่มนี้นะครับรวบรวมทฤษฎีการบริหารแล้วก็กลยุทธ์ทางการตลาดที่ดังๆหลายทฤษฎีบนโลกนี้นะครับเพราะกว่าจะมาเป็นทฤษฎีเหล่านี้ได้มันเคยเป็นกรณีศึกษาของบริษัทนับร้อยนับพันครับที่เขาทำพลาดมาในอดีตแล้วมันก็ถูกตกผลึกกลายมาเป็นทฤษฎีแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆเหล่านี้ครับและตอนนี้เองผมก็จัดแคมเปญพิเศษนะครับให้เพื่อนๆที่ฟังอยู่โดยเฉพาะเลยนั่นก็คือถ้าคุณได้ซื้อหนังสือเล่มนี้แล้วทักเข้ามาบอกใน ไลน์ แอด NopPongsatorn หนึ่งพัน คนแรกนะครับผมจะพาคุณไปฟัง talk พิเศษครับที่ผมจะเชิญเพื่อนๆนักธุรกิจ สิบสอง คนมาเล่าให้ฟังแบบ Exclusive ครับไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนว่าก่อนที่เขาจะทำธุรกิจมาประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้เขาผ่านเบื้องหลังการบริหารยังไงมาบ้างถ้าใครที่ยังไม่มีหนังสือนะครับตอนนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรือซื้อได้ในออนไลน์ผ่านลิงก์ที่ผมจะใส่ไว้ให้ใน description แล้วก็คอมเมนต์ครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ